สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพานลอยบริเวณแยก เรียกว่าถนนเจริญนคร ฝั่งใต้นะครับ จุดตัดของ ถนนกรุงธนบุรี
ก็จะอยู่ด้านนี้
ด้านขวามือนี่ก็จะไปสถานีกรุงธนบุรีได้ของ BTS นะครับ
ผ่านโรงงาน
จะพาเพื่อนๆ ไป นั่งเรือข้ามฟาก เรือข้ามฟากอันนี้ก็เรียกว่าท่าเรือตากสินสาทร หรือมักจะเรียกกันว่า ท่าเรือเป๊ปซี่ เขาก็อยู่ใกล้ๆกับ คลัง เป๊ปซี่เก่านะครับที่เก็บสินค้าของเป๊ปซี่ ตอนนี้ก็เลิกกิจการไปก็ให้เช่าจัดงานอีเวนต์ต่างๆเดินมาสักหน่อยนึงก็มาเจอนะครับสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ ก็ให้เดินเข้ามานะ เดินเข้ามาด้านข้าง ตรงป้ายสวนป่าเฉลิมพระเกียรติเนี่ย เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับประมาณสัก100 กว่าเมตร ก็จะมาพบกับท่าเรือข้ามฟาก ท่าเรือตรงนี้เราก็เรียกว่าท่าเรือเป๊ปซี่ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นท่าเรือสาทร ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนบางท่านนะครับที่อาจจะยังไม่เคยมาและไม่ทราบนะ ค่าเรือโดยสารก็5 บาท แต่ผู้โดยสารนะครับก็จะเป็นจังหวะนะแต่ช่วงเย็น จากสาทรมาท่าตากสินนะครับก็จะเยอะหน่อย ส่วนในทางกลับกันนะครับถ้าเกิด จาก ท่าตากสินไปสาทรเนี่ยผู้โดยสารจะน้อย ก็จะมีเยอะๆก็ช่วงเช้าก็สลับสับเปลี่ยนกัน ตรงนี้ก็เป็น บริเวณเรือนะครับ ภายในที่นั่งของผู้โดยสารนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ตรงที่นั่งก็จะนั่งได้ประมาณ2ที่ ตรงนู้นก็เป็นสะพานตากสิน ก็ข้ามไปฝั่งสาทรนะครับ สังเกตว่าผู้โดยสารจะน้อยนะตอนผมไปเนี่ยเขาก็รอ สัญญาณนะครับก็จะเป็นเสียงกริ่งนะ พอให้สัญญาณแล้วเรือก็จะออกนะครับตอนนี้ก็ได้สัญญาณแล้ว ตอนนี้เรือเดินทางออกมาแล้วครับ ผมนั่งเรือเนี่ยก็ประมาณสัก4 โมงกว่าๆนะหมายถึง4 โมงเย็นนะครับ 16 นาฬิกา ก็น่าจะเป็นประมาณ 16:30 น.ก็มีเรือนะครับ สวนมา เนี่ยครับผู้โดยสารนะก็มี อยู่ 2-3 คน รวมผมด้วย
เรือไอคอนสยาม
สำหรับท่าเรือสาทรที่จะไปถึงนี่ก็มีเรือโดยสารอยู่ เรียกว่าหลายเจ้านะครับมีทั้งเรือด่วนเจ้าพระยาแล้วก็เรือนำเที่ยวนะที่มาจอดเรือของไอคอนสยาม แล้วก็เรือที่ผมเดินทางนี่ก็เป็นตากสิน สาทรนะครับหรือว่า เรือจากท่าเรือเป๊ปซี่เนี่ยแหละ ก็วันนี้ทำคลิปให้ชมนะครับบางท่านอาจจะลืมๆไปนะว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางมาไม่นานเท่าไหร่นะครับ อยู่ประมาณสัก 4-5 นาที ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือสาทรแล้ว เราก็ อาจจะไปต่อเรือด่วนอะไรก็ได้นะ เพราะว่าลำนี้เขา จะข้ามระหว่างตากสินสาทรสาทรตากสิน เราก็มาถึงนะครับตรงนี้นะ เป็นท่าเรือสาทรนะครับ ส่วนเรือด่วนเจ้าพระยาก็จะไปอีกท่าหนึ่งเลยไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เดินไปหากันได้ สำหรับท่าเรือ สาทรของ เรือข้ามฟากเนี่ยเขาจะมี เรือที่จะไป ราชบุรณะด้วยนะครับบิ๊กซีในช่วงเช้ากับเย็น ผมก็ทำรีวิวไปแล้ว ก็สำหรับท่านที่จะเดินทาง ด้วยเรือข้ามฟากนะครับ ตอนนี้ก็เปิดบริการอยู่นะ ค่าเรือ 5 บาทนะครับ โดยจากฝั่งสาทรนี่ก็ไปตรง ถนนเจริญนคร ชื่อท่าเรือตากสินนะครับ จะไปตรงถนนเจริญนคร ก็นำมาฝากกันนะครับ รีวิวการข้ามฟาก ท่าเรือนะครับตากสินหรือว่าเป๊ปซี่มาที่สาทร ค่าโดยสาร 5 บาท ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ